สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะอยู่ผมสมอลในคลิปนี้เดี๋ยวเรามาดู Irelia กันฮะเป็น Irelia mid lane นะเจอกับการิโอนะฮะ Irelia เจอการิโอถามว่าสู้ได้ไหมสู้ได้ฮะสบายๆเลยแต่ว่าการิโอเนี่ยจะเก่งมากถ้ามีป่ามาช่วยป่ามาคอย gank เนี่ยจะเก่งมากๆนะถ้าเจอกับ Irelia เพราะว่าการิโอเนี่ยเป็นตัวที่ set up gank ได้เก่งมากๆถ้าเจอกับตัวตีใกล้เนี่ยคลิปนี้ผมก็เลยเอา spell มาเป็น teleport นะเพราะว่าคิดว่าเกมนี้เนี่ยยังไงก็ต้องโดน gank โดนยำฮะดูจากการิโอดูจาก อีลิทเนี่ยน่าจะโดนยำแน่นอนนะการิโออีลิท เลเวลหนึ่งนะตอนนี้ก็ ไม่ได้ไป trade อะไรนะ การิโอเอามาเป็น Electrocute ด้วยฮะแล้วก็ Ignite นะฮะคือกะเอามาฆ่าในเลนโดยเฉพาะเลยนะฮะ โดยส่วนตัวเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำนะถ้าเล่นการิโอแล้วเอา spell เอา rune นี้มาเนี่ย ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ฮะถ้าไม่เจอตัวแบบ ตัว mage จริงๆเนี่ยไม่ค่อยแนะนำฮะถ้าเจอตัว mage อาจจะเอามาได้แต่ว่าถ้าเจอตัวแบบตัวตีใกล้อย่างเงี้ย ไม่ค่อยแนะนำครับเพราะว่าตัวตีใกล้เนี่ยสามารถออก item เป็น item ต้านเวทได้อะแล้ว spell กับ rune อันนี้มันจะไม่มีประโยชน์นะฮะสำหรับกาลิโอนะฮะ ก็ต้องมาดูนะว่าจะเป็นยังไงนะในเลน ผมโดนดันก่อนนะแล้วก็เสียเลือดค่อนข้างเยอะนะ เพื่อที่จะไม่ให้เสีย minion นะก็เลยต้องยอมเสียเลือดนะ แต่ Irelia เสียเลือดได้นะมัน sustain ในเลนค่อนข้างดีนะค่อนข้างสูงมาก แทง minion ไปฮะจังหวะนี้ อีริสมา gank ทางด้านล่างนะจังหวะนี้ wave ค่อนข้างเยอะผมเลยไม่ค่อยกลัวนะจังหวะนี้โดนการิโอ knock up ไปฮะอีริส cocoon ไปแต่ว่าไม่โดนนะ stun โดนการิโอไปนะเก็บกล่องการิโอมาได้แต่ว่าก็ต้องแลกกับอีริสฮะ แม่โดน gank แต่ว่าแลกไปได้นะก็ถือว่าไม่แย่นะ แล้วจังหวะแบบนี้เนี่ยคือกาลิโอจะเสียเยอะกว่าผมนะ ป่าเขาได้นะแต่ว่ากาลิโอนี่คือจะเสียเยอะมากครับเพราะว่าผมมี teleport นะฮะข้อดีของการเอา teleport มาแบบนี้แหละ tele กลับมานะฮะได้เวลได้อะไรชิวๆฮะ เดินระวังระวังฮะจังหวะนี้โดน gank ไปทีนึงฮะก็เลยต้องเล่น safe นะเกมนี้เนี่ยผมออกเป็นสายต้านเวทนะเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเวทเยอะมากๆอะ เวทถึงสามตัวเลยนะกริโออีลิทแล้วก็บาทนะเกมนี้เดินมาว่างๆเนี่ยเราสามารถเดินมาวอร์ดได้นะเนี่ย แล้วก็เจออีลิทไปเนี่ยอย่าไปยืนแช่เลนฮะเมื่อกี้นี้นะถ้าแช่เลนนี่จะไม่มีโอกาสได้วอร์ดฮะ เล่น Irelia นะโดน gank เป็นเรื่องปกตินะไม่ต้องไปหัวร้อนไม่ต้องไปอะไรนะโดน gank ตัวสองตัวนี่เป็นเรื่องปกติฮะแต่ว่าเราสามารถที่จะสู้เขาได้นะ เราโดน gank สองสามตัวก็จริงแต่ว่าอุ้ยโดน cocoon ฮะรักอย่างวันนี้น่าจะตายอะ โอเคนะ โรเดินไป roam ที่เลนล่างครับเพราะว่า wave ดันเข้าป้อมฮะก็เลยเดินไป roam นะ roam ค่อนข้างดีฮะเมื่อกี้นี้ เล่นใน Irelia นะคือก็ต้องระวังเรื่องของการโดน gank ด้วยแหละแต่ว่าถ้าโดนจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ไม่ได้แปลว่าเราจะแพ้เลนนะ Irelia fighter เนี่ยต่อให้โดน gank โดน roam กี่ครั้งเนี่ยมันก็ยังสามารถสู้กันสู้ในเลนได้อยู่อะ มีบาดเดินมา gank นะเดี๋ยวผมขอปิดก่อนเพื่อที่จะไม่เห็นนะ ไม่เห็น vision นะมีบาดมา gank ทางด้านล่างฮะ เดินฉีกขึ้นบนนะจังหวะนี้ชิวๆเลยฮะ รอดไปได้ฮะ freeze lane นะเดี๋ยวตัวที่ใกล้ freeze lane นะเพื่อให้กาลิโอเนี่ย last minion ยากอะแล้วถ้าพลาดขึ้นมาเนี่ยผมสามารถที่จะ solo queue เขาได้นะ โดนกาลิโอ knock up ใส่ไปจังหวะนี้แทง Q ใส่ไปไล่ auto ไปนะคือ จังหวะนี้เนี่ยคืออยากจะพยายามดัน wave ให้เข้าป้อมนะเพื่อที่จะกลับบ้านเนี่ย stun แปลกๆนะฮะจังหวะนี้ พยายามดัน wave ให้เข้าป้อมอะกาลิโอ knock up ไปไม่โดนฮะ auto ไป auto attack ตีไปมีบาดมาซ้อนนะแต่ว่าจังหวะนี้ไม่กลัวนะแฟดหลบ stun ของบาดนะแล้วเก็บสกอร์ของกาลิโอมาได้ฮะ แหมอันนี้พยายามที่จะให้บาดฆ่านะแต่บาดไม่ฆ่า <laughs> ไม่ดีนะสำหรับกาลิโอผมว่าจังหวะแบบนี้เนี่ยกาลิโอไม่ดีมากๆเลยคือเอาเพื่อนมา gank แต่ว่าตัวเองตายเองนี่คือไม่ดีอะเพราะว่า กาลิโอนี่คือจะ under จัดๆแหละ เรื่องของการโดนเพื่อนดูดเวลด้วยในจังหวะที่เพื่อนมาซ้อนนะแล้วเพื่อนมาซ้อนแล้วก็โดนแลกไปด้วยเนี่ยมันก็จะทำให้ลำบากครับเนี่ยบาดเดินมา gank ใช่ไหมแต่ดูจินนะจินก็จะเล่นลำบากอะเพราะว่าไม่มี sup อยู่ด้วย ส่งวันนี้ wave ค่อนข้างสวยนะ stun ไปไม่โดนนะเกมนี้ stun ค่อนข้าง บูดไปนิดนึงนะ stack ห้านะจังหวะนี้ไล่ตีไปตีไป ตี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 เทสวยมากนะจังหวะนี้ อู้เทสวยอะเป็นจังหวะที่กะโลเนี่ยคืออยากดัน wave ให้เข้าไง ก็เลยต้องต้องยอมเสียเลือดเยอะฮะแต่ว่าผมสามารถที่จะ freeze lane ใส่ได้ฮะ เล่นใน Irelia นะเราต้องรู้นะ แล้วยิ่งเจอตัวตีใกล้ด้วยเนี่ยคือต้อง freeze lane ให้เป็นนะ แล้วกาลิโอไม่มี teleport ด้วยฮะมันโดน freeze lane เมื่อไหร่นี่เลนแตกเลยนะฮะเวลห่างสองเวลฮะ แปดนาทีเวลห่างสองเวลเวลหกต่อเวลแปด เนี่ยนะคือการ ที่เวลาเอาเพื่อนมา gank แล้วเราแลกเนี่ยมันจะสภาพมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะพังนะ เนี่ยผมเห็นกาลิโออยู่ล่างครับก็เลยตัดสินใจ ดันกลางฮะ เรา freeze lane ไงเรา freeze lane ปุ๊บกาลิโอไม่รู้จะทำอะไรก็ต้องเดินไป roam อะพอเดินไป roam แล้วมันไม่ได้เนี่ยมันก็จะยิ่งตามหนักเข้าไปอีกเลยฮะ ดูการเงินนะห่างกันหนึ่งพันละแปดนาทีเยอะนะฮะในเลน โดน roam โดน gank เนี่ยเราอย่าไปกลัวนะ ถ้าเราเล่นพวก fighter เนี่ยโดน gank ตัวสองตัวนี่อย่าไปกลัวว่าเราจะสู้เลนไม่ได้ฮะมันสู้ได้ฮะ ถ้าตัวเราสู้เขาได้เนี่ยโดนแก๊งสองสามตัวนี่ชิวๆอะสู้ได้ จังหวะนี้เหมือนจะหิวเพจอะ โดนทอนไปฮะแต่ว่าหลุดทอนอย่างเร็วเลยนะแต่ว่าโดนโคคูนซ้อนอีกฮะแล้วกดติใส่ไปนะ stun โดนไปสองตัวแต่ว่า mana หมดฮะ ถ้า mana ไม่หมดผมว่าได้มีเหลืองนะจังหวะนี้ได้มีจังหวะแซบๆอะ mana มันหมดฮะ น่าเสียดายเมื่อกี้นี้ อีริสปล่อยริฟที่เลนกลางฮะน่าจะเอาเพจป้อมไปกะเร็วก็ได้การเงินฟื้นคืนขึ้นมาอยู่ฮะอีริสมาคอย support กะเร็วแบบเต็มที่เลยนะแล้วก็ได้ kill ของกากัตไปด้วยฮะ แต่ตอนแรกเงินห่าง หนึ่งพัน นะเดี๋ยวเรามาดูตอนนี้ฮะ เงินห่างกันประมาณห้าร้อยฮะ กลับขึ้นมาเลยนะ อีลิสนี่คือ เด็กข้างไข่กาเลโอเลยนะ เกาะกาเลโอตลอดเลยนะแต่ว่าก็เล่นถูกนะเพราะว่ามันเป็นกาเลโอไงเจอกับ Irelia นี่คือต้องโดน gank เท่านั้นอะ เจ้านี้เวลก็ยังห่างกับกาเลโอสองเวลอยู่นะ stun ไปไม่โดนมีอีลิสมา gank อีกแล้วฮะจังหวะนี้น่าจะตายครับเพราะว่าโดน chain ซี ซีแบบหนักมากอะ แน่แน่นั่นแน่นั่นแน่ <laughs> เล่นลิ้นนะเล่นลิ้นก่อนตายนะโดน gank ไปสี่ตัวติดติดกันฮะ เอ่อมันก็คือพลาดของผมเลยฮะที่ไม่ได้เดินไปวอร์ดสักทางหนึ่งเลยนะมืดหมดเลยดูดิ มี control ward ในตัวฮะแต่ว่าไม่ได้เดินไปวอร์ด อันนี้แหละมันเป็นข้อผิดพลาดของผมนะ ตัวเมื่อกี้เนี่ยไม่ควรตายนะควรที่จะเดินมาวอร์ดก่อนเข้าเลนนะเมื่อกี้นี้เนี่ยแต่ว่าเมื่อกี้นี้เข้าเลนก่อนนะกะจะไปดันก่อนแล้วมาวอร์ดมันก็เลยตายฮะจริงๆเราสามารถที่จะเดินมาวอร์ดก่อนได้นะแล้วค่อยเดินเข้าเลนยอมเสีย minion สักตัวสองตัวฮะเพื่อที่จะทำให้เราไม่โดน gank นะ เมื่อกี้เป็นจังหวะประมาทนะพลาด เวลห่างหนึ่งเวลนะกาเลโอเริ่มตีตื้นขึ้นมาแล้ว เนี่ยจังหวะนี้เริ่มกลัวแล้วเริ่มเกรงกลัวแล้วแต่ว่าเห็นอีลิทอยู่ล่างนะเห็นอีลิทอยู่ล่างปุ๊บก็ใส่เดี่ยวซะเลยแต่ stun ไปไม่โดนนะ ก็เลเวลเท่ากับกาเลโอเลยนะจังหวะนี้ อืมกาเลโอเริ่มหืออือฮะหืออือใส่ นี่ออกต้านเวทมานะถ้าไม่มีต้านเวทผมว่าผมสู้กาเลโอยากนะคือเพื่อนเขามารัวๆเลย อันนี้มีต้านเวทฮะก็เลยแบบทำให้สู้ในเลนได้นะฮะ เนี่ยต้านเวทแบบเยอะมากเลย ต้านเวทร้อยยี่สิบอะ เยอะมากอะ แล้วกาเลโอไม่ได้ออกเป็นรองเท้าเจาะเกาะเวทด้วยออกเป็นนินจาทาบิมานะ ออกของดีนะตอนนี้ออกของดีถ้าออกเป็นสาย damage ปกตินะผมว่า เลนแตกอะสภาพนี้เนี่ย โดนกาเลโอโซโล่ยับยับแน่ จังหวะนี้เดินมากากาซ้อนดีนะจังหวะนี้กากาซ้อนดีมากตันโดนกาเลโอไปเชนซีซีใส่ไป นี่หลบ ulti บาดอย่างเซียนนะเรียบร้อยฮะโดน gank มากฮะเป็นไงฮะรู้สึกยังไงบอกที โดน gank สี่ตัวนะแต่ว่าเซียสนี่เกือบตามเวลาเลยนะ ถือว่าทำได้ดีอะเกมนี้ เป็น Irelia กับ Irelia ต่อให้โดน gank เท่าไหร่อ่ะมันก็ยังสู้เลนได้อ่ะเออมันเป็นตัวที่แบบแปลกประหลาดมากเลยนะ คือมาโดน gank เท่าไหร่มันก็สามารถที่จะแบบยืนเลนได้อ่ะเออมันเก่งมากครับหนึ่งหนึ่งอ่ะผมแนะนำนะแชมเปี้ยนตัวนี้ในการไต่ rank เนี่ยแนะนำมาก เล่นเล่นยากแต่ว่าถ้าเล่นเป็นแล้วเนี่ยมันเก่งจริงๆนะใน rank ไทยเนี่ย solo rank solo queue จังหวะนี้กลับบ้านนะแล้วก็ teleport มาช่วยเพื่อนที่เลนบนนะ ตีไป รออีลิทเลเพลก่อนฮะแล้วกด stun ใส่ไปแต่ว่ามีการตีของกาลิโอมาฮะเลยต้องตัดใจล่าถอยไปฮะแล้วมากันเพียบเลยครับฝั่งนู้นเนี่ย กาลิโอแฟดมากด skill Q ใส่ดาเรียสนะเก็บสกอร์ดาเรียสมาได้นะโอ้ข้างบนสี่ตัวฮะ ต้องตัดสินใจปล่อยป้อมนี้ไปอะ แหมมีจินด้วยนะห้าตัวนะอยู่ที่เลนบน ต้องปล่อยอะต้องปล่อย ปล่อยเพราะว่าเราได้ first turret แล้วเห็นปะเลนล่างเราได้ first turret แล้วเราไม่มีเหตุผลที่ต้องกันป้อมนี้แหละแล้วก็คือปล่อยไปเลยนะ แล้วเหลือแล้วเหลือให้ฝั่งตรงข้ามช้าๆฮะ แล้วเราจะได้ป้อมกลางด้วยฮะ เพื่อน rotate ดีมากครับเกมนี้ rotate มากลางเอาป้อมกลางคืนได้นะ เสียอะไรไปบางอย่างก็ต้องได้อะไรกลับมาบางอย่างนะฮะเล่น League of Legends เสียอย่างเดียวนี่คือแพ้ ปล่อยปล่อยปล่อยอย่างเดียวนี่คือแพ้เท่านั้นนะ เดินหลบสวยอะ ฝั่งตรงข้ามก็ rotate ดีนะคือไล่ให้ฝั่งผมเนี่ยเดินลงมาที่เลนล่างใช่ไหมแล้วก็มากรุ๊ปที่เลนกลางกันอะเพื่อที่จะเอาป้อมอะ rotate ดีนะจังหวะนี้ เนี่ยเอาป้อมไปฮะ ทำดีมากฮะแต่ว่ามีลักกับดาเรียสแล้วก็กากัสมานะกากัสแฟดชนสวยมากๆครับแล้ว ulti ออกจากหลุมของบาทนะเพื่อทำให้เพื่อนได้ทำ damage นะ โอ้ทำดีจัดๆแล้วจังหวะนี้รักโดนีริส burst ไปนะตายไปกากัสพยายามชนแต่ว่าโดนเลเพลของอิริสะ ดาเวนเก็บสกอร์ไปยับยับเลยนะจังหวะเมื่อกี้นี้แรงมากครับดาเวน ซันโดนบาดไปตีบาดแต่ว่าบาดมีประตูนะฮะ อ้าวกากัสทำดีอะเมื่อกี้นี้ดีมากด้วย มาตีป้อมกลางต่อครับจังหวะนี้ แม่บาดเปรี้ยวอะบาดเปรี้ยวต้องเอาสักหน่อยไหมเนี่ยนี่ stun ไปไม่โดนนะเกือบได้แซบนะเมื่อกี้นี้ เกือบได้แซบกันฮะ ดูเซตกาลิโอฮะ แปดสิบตัวสิบห้านาทีนะฮะ การเงินห่างกันเท่าไหร่ หกร้อยเองอุ้ยโดน ulti บาดนะจังหวะนี้ โดนทอนโดนเชนซีซีใส่นะ stun โดนไปแต่ว่าตายก่อนนะตายเร็วมากครับดูดาเวนนะดาเวนตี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 ตายไปห้าบาท แรงมากครับดาเวน จังหวะนี้มาดันที่เลนบนนะเรามี teleport นะแต่ว่า teleport cooldown อยู่นะ อีริสเดินมาข้างบนนะตอนนี้กด stun ไปจะ stun โดนหรือเปล่าวะ stun โดนไป กดเข้าไปนะพร้อมปรากฏ ulti ใส่จินนะแต่ว่าจินมีแฟลชนะโอ้เกือบดีอะจังหวะนี้ นี่นะชีวิตของ Irelia เนี่ยคือ เราต้องไปอยู่เลนข้างแล้วก็ต้องคอยดึง space ดึงอะไรให้เพื่อนอะถ้าถ้าเราโดน gank ในเลนแบบยับยับนะ หลังจากออกเลนมาแล้วเนี่ยเราก็ต้องแบบทำหน้าที่เดิมอะคือการดึง space ให้เพื่อนอะฆ่าได้ก็ฆ่าได้ฆ่าไม่ได้ก็คือการดึง space นะจังหวะนี้มีการ teleport มาทางด้านหลังนะแล้วมีการ ping ขอความช่วยเหลือรักยังยืนดูเพื่อนอยู่ว่าดาวเว่นพยายามที่ไล่ปากาลิโอนะกาลิโอโดนปาไปตายไปฮะมีจินรูททางของดาวเว่นมาได้นะแล้วก็มีอีลิทพยายามที่จะเข้ามาเก็บสกอร์แล้วก็เก็บสกอร์ไปได้อะ โอ้ teleport สวยฮะจังหวะนี้ เหมือนจะมีการ fight ที่หน้ามังกรนะแล้วกาลิโอเดินมาแบบนี้จะโดนแซบหรือเปล่าฮะแต่ว่า skill check มาก่อนนะถือว่าทำได้ดีฮะจินเหมือนกับว่าจะหลุดแต่ว่าไม่หลุดฮะ อุ้ยกาการ ulti ไปแต่ว่าอีริสเลเพลนะจังหวะนี้โฟกัสทางของอีริสนะเก็บสกอร์ของอีริสมาได้นะพร้อมกับโดนซอนย่าของบาดนะจินหลุดเดี่ยวอยู่นะจังหวะนี้พุ่งใส่จินไปครับเพราะว่าจินไม่มีแฟลชนะจำได้นะแต่ว่า stun ไปไม่โดนนะน่าเสียดายฮะมีบาดเดินลงมาทีหลังนะแล้วจินมาจากไหนไม่รู้ว่าแต่ที่รู้ๆคือแตกพ่ายไปแล้วอะ โอ้ เหมือนจินจะคลิกผิดหรือเปล่าอะเมื่อกี้นี้น่าจะคลิกผิดนะคลิกไปโดนกำแพงนะ แล้วก็เลยลอยตามมาด้วยฮะ โอ้พลาดนะจังหวะทีมฝั่งตรงข้าม แยกกันนะ สามคนเอา inhib กลางฮะอีกคนหนึ่งดันล่างฮะ ตอนนี้มี item สองชิ้นนะนั่นก็คือชิลโบกับวิดเอ็นนะฮะ วิดเอ็นเนี่ยเป็น item ดีนะถ้าเราเจอเวทอย่างน้อยสองตัวเนี่ยผมว่าออกได้นะ เจอป่าเป็นเวทเจอ mid เป็นเวทออกได้นะดีมากๆเลยสำหรับ Irelia นะฮะออกแทรูนคิงอย่างเงี้ยดีมากครับ เราค่อยขึ้นใน item mythic ชิ้นที่สองฮะ แต่ว่าถ้า mid lane เป็นตัวเวทตัวเดียวเนี่ย เราก็อาจจะออกแค่รองเท้าต้านเวทแล้วก็ที่เหลือก็ไปออก item ปกติของเราอ่ะอันนี้ถ้าเจอสองตัวออกได้นะตรงนี้เพื่อนบวกกันฮะ ดาเวนเก็บสกอร์อีริสไปได้นะมีการ teleport ลงมาของทาง Irelia นะและ Irelia หลังจาก teleport แล้วมันจะวิ่งเร็วนะ จะเก็บใครได้หรือเปล่าจังหวะนี้ น่าเสียดายไม่เจอใครนะแต่ว่ามาเปิดบาลอนแทนเลยฮะจังหวะนี้เพราะว่าป่าฝั่งตรงข้ามตายนะฮะ น่าจะเก็บสกอร์บาลอนนี้ไปได้อย่างชิวๆเพราะว่าป่าฝั่งตรงข้ามตายนะและ damage ของดาวเวนนี่คือเยอะจัดเลยฮะ มาดันที่เลนบนนะ ใช้ buff Baron ให้เป็นประโยชน์นะ Irelia อย่าลืมนะ เขาเป็น fighter fighter จะเข้า fight ไม่ค่อยเก่งอะเพราะฉะนั้นก็ต้องเล่นเลนข้างอะอย่าไปลืม อย่าไปแบบ อย่าไปลืมตัวแล้วไปยืนกับเพื่อนๆนะฮะ มันทำอะไรไม่ค่อยได้มีการ teleport ลงมาทางด้านหลังแล้ว ตรงนี้มีการบวกกันนะ เก็บสกองลักมาได้นะอีลิสกดซอนย่านะเพื่อหลบ damage ของดาเวนนะ Irelia flash ulti ไปนะโดนไปสามตัวทำดีมากเก็บสกอร์อีลิสมาก่อนแล้วโฟกัสทางของจินนะเก็บสกอร์ของจินมาได้เช่นกันนะแล้วตีกาลิโอไปฮะตีไปตีซ้ายตีขวา มีบาดพยายามมาทำซีซีใส่นะ แต่ว่ามันหยุด Irelia ไม่ได้นะ ตอนนี้ Irelia stack ห้าฟันยับเลยฮะ โอ้ นั่นแน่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 เขาไม่อยู่อะอย่าหลอนนะอย่าหลอน แล้วก็มาตีป้อมกลางน่าจะเก็บ ปิดสกอร์เกมนี้ได้อย่างชิวๆว่าดูดาเวนนะ damage ตัวขาดไปแล้ว <laughs> สิบหก kill ว่าดาเวน เกมนี้ก็คือดาเวนแบกยับอะแต่ว่าเอามาให้ดูกันเรื่องของการยืนเลนนะ เวลาเราเล่น fighter เนี่ยการโดน gank เนี่ยเป็นเรื่องปกตินะ แต่ว่า เวลาเราโดน gank เนี่ยเราก็ควรได้อะไรกลับมาบ้างนะนะโอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ ส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยอะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ